เอาเลยครับ ตอนนี้อยู่เกม Dead by Daylight Mobile นะครับในเซิร์ฟเวอร์ของ NetEase นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง Meta ใน patch ปัจจุบันนะครับ ก่อนที่ iOS จะมานะครับ ผู้เล่นที่เป็น iOS ก็จะได้รู้ด้วยนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ถ้าพูดถึง Meta Killer เนี่ยก็อาจจะนึกถึง Tierlist ที่จัดๆกันใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีแค่นั้นเนี่ย ผมก็ดูว่ามันจะไม่มีอะไรไปหน่อยนะสำหรับการพูดคุยในครั้งนี้ ผมก็เลยได้ทำการไปเก็บข้อมูล 50 อันดับแรกของเซิร์ฟเวอร์นะครับว่าเขาเล่นตัว main อะไรกันบ้างนะครับและมี kill rate เท่าไหร่นะครับเมื่อเฉลี่ยกันออกมานะก็ได้สรุปออกมาเป็นดังนี้เลยนะครับก็สำหรับตัวเลขด้านหน้าเนี่ยคือ kill rate เฉลี่ยของแต่ละตัวนะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ด้านหลังเนี่ยคือ pick rate นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครที่ไม่มีอยู่ในนี้นะครับก็คือไม่มี top server คนไหนเล่นเป็น main หลักเลยนะครับก็ถ้านับตามหลัก meta จริงๆเนี่ยตารางนี้ก็คือตาราง meta ดีๆเลยนะเพราะ meta เนี่ยมันมาจากคำว่า most effective tactical advantage นะครับหรือง่ายๆก็คือสิ่งที่แบบนิยมกันเล่นนะครับและมีโอกาสชนะสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูจาก pick rate นะครับกับ kill rate ได้เลยนะจะเห็นว่า Spirit กับ The Nurse เนี่ยมีการแบบเล่นสูงกว่าตัวอื่นเลยนะแถม kill rate ก็สูงถึง 3.7 เลยนะครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวก Hillbilly Huntress Wraith นะครับแล้วก็ Trapper พวกนี้นะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ kill rate ดูสูงกว่าก็จริงนะครับแต่การ pick น้อยกว่าเนี่ยมันก็ทำให้มีตัวหารน้อยกว่านั่นเองนะส่วนตัวอื่นๆอย่าง Legion Oni The Clown เนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็มีคนเล่นอยู่นะถึง kill rate มันก็อาจจะไม่ได้สูงสู้กับตัวก่อนหน้านี้แต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่อยู่ใน meta อยู่นะครับต่อมาเนี่ยผมก็จะพูดในส่วนของ Tierlist นะครับซึ่ง Tierlist คนละเรื่องกับ meta นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้เพิ่มขึ้นมานะครับก็เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ NetEase เนี่ยมันเพิ่งเปิดใหม่นะครับทำให้มีผู้เล่นใหม่นะครับเข้ามาเล่นค่อนข้างเยอะนะครับการที่ผู้เล่นใหม่เล่นเยอะเนี่ยทำให้การกดโซโล่มันมีมากขึ้นนะครับแถมเซิร์ฟเวอร์ NetEase เนี่ยยังมีบอทนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อช่วยให้ในการหาห้องง่ายขึ้นและทำให้คิลเลอร์มือใหม่เล่นได้ง่ายขึ้นอีกนะครับมันทำให้ meta นะครับมันไม่ค่อยตรงนะครับแต่ถามว่า meta มันตรงไหม meta ก็ตรงในส่วนของ meta นะครับแต่ความเก่งของคิลเลอร์เนี่ยมันไม่ตรงตาม meta แน่นอนนะครับก็สำหรับ Tierlist นี้เนี่ยก็คือเอาไว้สำหรับกดชนตี้4เล่นเป็นนะครับโดยที่ของ full กันทั้ง2ฝ่ายนะแต่ไม่นับโมลิกับกุญแจนะครับอันนี้ไม่นับนะก็มาในส่วนของแถวบนสุดกันเลยนะครับอย่าง Nurse กับลินครับสำหรับ The Nurse เนี่ยก็คือแน่นอนทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันเก่งนะครับเพราะความสามารถของมันก็คือ blink ไปจุดตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการในระยะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยเราก็คือเหมือนตีโดนทุกดอกเลยก็ว่าได้นะถึงความเป็นจริงมันจะทำไม่ได้ขนาดนั้นนะครับด้วยข้อจำกัดของมือถือนะครับและเซิร์ฟเวอร์ NetEase เองนะครับการสะบัดตีเนี่ยทำได้ยากกว่าเซิร์ฟเวอร์นู้นนะครับ ทำให้มันเล่นได้ยากขึ้นนะครับ แล้วก็มือถือเนี่ยมันมีขีดบอกเสียงนะครับ ก็ส่วนตรงนี้ก็อาจจะทำให้ The Nurse เนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับในการเดาทางว่า sur อยู่ตรงไหนนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับใส่กัดปากมานะครับ ก็จะแก้ตรงนี้ไปได้นะครับในส่วนของ sur และการ blink ของมันเนี่ยไม่ได้มีไว้แค่การไล่ล่านะครับ มีไว้ในการเคลื่อนที่ไปได้ด้วยนะครับ map ตั้งกว้างเนี่ยแต่เรา blink แค่ที2ทีเนี่ยก็ได้ครึ่ง map แล้วนะครับ มันทำให้เราแบบไปโซนเครื่องไปไล่ที่เครื่องได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะ ต่อมาครับกับ Lin the Spirit นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ในมือถือยิ่งกว่า Nurse อีกนะครับ เพราะว่าลินเนี่ยความสามารถมันคือ fade ใช่ไหมครับ fade แล้วมองรอยเท้าเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าใส่กัดปากเนี่ยก็แก้ทางได้แล้วนะครับ แต่พอดีเซิร์ฟเวอร์ NetEase เนี่ยเสียงเท้าชัดเหลือเกินนะครับ ใส่หูฟังทีที่แบบแทบจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า sur อยู่ตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ใส่ add-on วิ่งไวมาเนี่ยก็ทำให้เราไล่ได้ง่าย ๆ แล้วนะ แถมการ fade ของมันเนี่ยคล้ายๆกับ The Nurse เลยครับที่ไม่ได้มีไว้แค่การไล่ล่าอย่างเดียว ใช้ในการเคลื่อนที่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้ก็เป็น tier S นะครับเก่งที่สุดในเกมโดยไม่ต้องสงสัยอะไรเลยนะ ในส่วนของ tier ถัดมานะครับตัวแรกครับ The Wraith ครับ The Wraith เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับด้วยความสามารถในการล่องหนของมันเนี่ยทำให้เราสามารถถึงตัว sur โดยที่ sur ไม่รู้ตัวได้นะครับแล้วพอล่องหนเนี่ยแน่นอนมันวิ่งไวขึ้นนิดนึงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนที่ไวครับก็เหมือนกับ 2 ตัวที่แล้วเลยนะครับที่อยู่ tier S ที่สามารถไปโซนไปไล่อะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ The Wraith เนี่ยพอออก fade มาเนี่ยมันจะตีไกลนิดนึงนะครับจริงๆก็ไม่นิดเท่าไหร่แหละคนโดนมันก็จะบ่นว่าไกลอยู่นะครับ ก็มันทำให้มันไล่ล่าเก่งได้ง่ายขึ้นอีกนะ รอบวนไม้สั้นๆเนี่ยเล่นกับ The Wraith ผมบอกเลยว่าโดนตีแน่นอนนะครับ ถึงเจอรอบไม้ยาวๆเนี่ยหรือคุณจะบอกว่าคุณไม่โดนตีเนี่ยคุณก็ต้องเสียไม้นั้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นตัวที่กินไม้ง่ายมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ และถ้าเกิดใส่ add-on พวกเวลาอยู่ใน fade แล้วทำทุกอย่างไวเนี่ยหรือออก fade ไวเนี่ยผมบอกเลยว่าฉีกไม่ได้นะครับงานนี้ ต่อมาครับกับตัวละคร The Hag นะครับ The Hag เนี่ยขูดพื้นไว้เวลา sur วิ่งเนี่ยแถบทำงานเรา warp ไปได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นความสามารถตรงนี้เราสามารถใช้ในการโซนเครื่องโซนเสาอะไรได้ง่ายมากๆเลยนะ ถ้า sur แบบจะย่ออยู่เฉยๆตลอดเนี่ยมันก็จะเสียเวลาเดินของ sur ไปอีกนะครับ และมันยังไม่ได้ใช้แค่โซนนะครับ ใช้ในการไล่ล่าก็ได้นะครับ รอบวนต่างๆเนี่ยเจอ sur วนเข้าไม้ปุ๊บเราก็ขูดไว้เลยนะครับ ถ้าเขาวนต่อเขาก็โดนตีแน่ๆนะครับ และอีกข้อหนึ่งครับเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในข้อเดียวกันนะครับ คือมันตัวเตี้ยครับ การตัวเตี้ยเนี่ยมันทำให้รอบวนบางรอบเนี่ย sur ไม่เห็นตัวนะครับทั้งที่ทั้งเป็นฆาตกรตัวอื่นเนี่ย sur อาจจะเห็นตัวเราแล้ววนได้ง่ายขึ้นนะ แต่พอเป็น The Hag ปุ๊บ มองไม่เห็นตัวนะครับโดนหลอกไฟได้ง่ายขึ้น ส่วนข้อเสียของข้อนี้นะครับมันทำให้ vision ในการมองของเราต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางจุดที่เราอาจจะควรเห็น sur ง่ายๆนะครับเราอาจจะมองไม่เห็นซะเองนะครับเพราะความเตี้ยของตัวละครนะต่อมาครับ The Clown ครับ The Clown เนี่ยความสามารถก็คือปา slow ได้นะหลักๆเนี่ยซึ่งความ slow ของมันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะผมบอกเลยว่าแทบจะวนไม้ไม่ได้เลยนะครับผมให้สุดๆได้แค่รอบเดียวนะครับแล้วก็ต้องพับนะครับเพราะฉะนั้นก็คล้ายๆ The Wraith ตรงเป็นตัวกินไม้ที่ดีมากๆเลยนะถ้าเกิดแบบ sur อยากจุกนานยังไงก็ต้องพับไม้นะครับแล้วคุณคิดสภาพว่า late game นะครับไม้หมด map แล้วคุณต้องเจอตัวละครที่แบบปาแล้วคุณแบบแทบจะโดนตีเลยทีหนึ่งแน่ๆนะครับจะเป็นยังไงนะก็ในส่วนของตัวต่อมาครับก็คือกระต่ายครับกระต่ายนะครับความสามารถก็คือปาขวานนะครับซึ่งแน่นอนครับการโจมตีระยะไกลนะครับก็เก่งมากๆอยู่แล้วนะแต่ก็มีการแก้ทางได้ง่ายโดยการวน safe zone นะครับหรือง่ายคือจุดที่เขาปาขวานไม่ได้นะซึ่งด่านในปัจจุบันที่มี safe zone เล่นเยอะแบบเรื่อยๆจริงๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของด่านป่าข้าวโพดนะครับหรือโรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็นด่านเดียวจริงๆนะครับด่านไมเคิลเนี่ยก็อาจจะพอเล่นได้อยู่นะเพราะว่ารอบวนต่างๆมันค่อนข้างจะยาวไงก็เลยยังพอปาไหวอยู่แต่ด่านของโรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็นเนี่ยรอบวนเนี่ยแบบวนกระต่ายได้ดีมากๆเลยนะถ้าเจอคนเล่นเป็นเนี่ยก็ภาวนาอย่าให้ไปเจอด่านนั้นแล้วกันนะครับใน tier ถัดมานะครับ tier A นะครับตัวแรกครับ The Doctor นะครับซึ่ง The Doctor เนี่ยความสามารถที่เก่งของมันนะครับคือการช็อตไฟฟ้าครับทำให้ sur เนี่ยไม่สามารถพับไม้กระโดดหน้าต่างหรือแม้กระทั่งกดตายยากได้นะครับมันทำให้ sur จุกเราไม่ได้นะครับแต่การช็อตของมันเนี่ยก็ต้องแบบใช้ประสบการณ์นิดนึงนะในการเล่นในการเดาทาง sur นะครับและอีกอย่างก็คือนะครับการช็อตไฟฟ้าของเราถึงขั้น3เนี่ย sur ต้องมานั่งเสียเวลากด skill check นะครับเพื่อสะบัดหลุดก่อนนะครับไม่งั้นก็ปั่นไฟหรือ heal ต่อก็ไม่ได้นะครับมันทำให้ sur เสียเวลาตรงนี้มากๆนะครับ ulti ก็ยังสามารถใช้ในการหาคนได้ง่ายขึ้นนะครับแต่จริงๆเนี่ยหลักๆเนี่ยคือมันกระตุกครับ sur เจอเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเครื่องไม่แรงเนี่ยเจอด็อกเตอร์ทีกระตุกนะครับกด skill check กันไม่หวัดไม่ไหวนะครับทั้งกลับหลังทั้งซ้ายขวานะครับผมบอกเลยว่าแก้ทาง sur มือใหม่หรือเครื่องไม่แรงได้ดีมากๆเลยนะก็ยังมี add-on จำพวกที่ว่าทำให้ไฟแดงติดหลังนะครับมันทำให้ย้ายไฟแดงจากฆาตกรเนี่ยไปติดหลัง sur นะครับทำให้ sur เนี่ยดูไฟเราไม่ได้นะครับและจูกได้ยากขึ้นมากๆเลยนะเหมือนเราเป็น Ghostface ไปแล้วอ่ะแถมยังมีช็อตได้ทำให้พับอะไรไม่ได้อีกอ่ะก็เก่งมากๆเลยนะพูดมาแค่นี้นะครับคนที่เห็น Ghostface อยู่ล่างสุดก็น่าจะเข้าใจแล้วนะเพราะแค่ add-on เทาของ The Wraith นะครับก็ซ่อนไฟได้เหมือนกันนะต่อมาครับกับตัว The Hillbilly เนี่ยตัวนี้ที่ผมบอกเลยว่า main หลักผมเลยนะครับ kill rate อยู่ที่ 4.0 นะโมซะหน่อย100ตากว่าแล้วยังไม่แตกนะครับจริงๆก็แตกไปหลายรอบแล้วแหละแต่ผมแก้กลับมาให้ 4.0 เนี่ยเรื่องนั้นช่างมันนะครับแต่ผมบอกเลยว่า Hillbilly เนี่ยเจอคนเล่นเป็นเนี่ยโดนจุกเละเทะนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ชาร์จไวหรือว่า add-on ม่วงมาเนี่ยยิ่งโดนหนักกว่าเดิมอีกนะครับไม่ต้องพูดถึงเลื่อยเลยนะครับได้ใช้ค้อนทั้งเกมแน่ๆนะแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับการมีเลื่อยไว้เนี่ยก็กดดันให้ survivor ต้องใช้ไม้ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นตัวกินไม้อย่างหนึ่งเลยนะแต่ว่าอาจจะไม่เท่าในส่วนของ The Wraith กับ The Clown นะครับ แล้วก็ Hillbilly เนี่ยมันทำให้ฉีกไม่ได้ด้วยนะ ถ้าฉีกปุ๊บโดนเลื่อยไล่ตามแน่นอนนะครับ และเลื่อยมันเนี่ยยังใช้ในการเคลื่อนที่นะครับโซนอะไรอย่างนี้ได้ง่ายด้วยนะ ก็เลยให้อยู่ tier A นะครับ ต่อมาครับหย่อยครับหย่อยเนี่ยคล้าย Hillbilly เลยนะครับ เพราะว่าเลื่อยมันเนี่ย Hillbilly เนี่ยคือทางตรงนะครับแว้นไปนะครับ แต่หย่อยเนี่ยคือซ้ายขวาซ้ายขวานะ ก็คือในรอบวนเนี่ยหย่อยจะเก่งกว่า Hillbilly นะครับ Hillbilly เนี่ยแพ้รอบวนใช่ไหมแต่หย่อยเนี่ยเจอรอบวนนี่ยิ้มเลยนะครับ ถ้าเซอร์ไม่พับไม้ก็คือล้มเลยนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเซอร์วิ่งฉีกหรือเล่นหน้าต่างเนี่ยก็จะทำออกมาได้แย่กว่าตัว Hillbilly นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยให้ tier A คู่กันไปเลยนะครับ หย่อยเนี่ยมันโซนเก่งกว่าในเรื่องของเสาก็จริงนะ แต่โซนเครื่องไม่เท่า Hillbilly นะครับ เพราะว่ามันไปช้ากว่านะ ต่อมาครับในส่วนของ The Plague ครับ The Plague ความสามารถคือพ่นอ้วกนะครับ ซึ่ง hitbox อ้วกในมือถือผมค่อนข้างจะกำหมัดมากๆเลยนะ จริงๆมันเป็นปัญหาที่ lag อีกแล้วนั่นแหละ ก็คือความสามารถเนี่ยก็คือพออ้วกติดไปแล้วใช่ไหมเขาต้องเสียเวลาไปล้างเลยพอเสียเวลาไปล้างเนี่ยโดนอ้วกแดงเนี่ยหลักๆ คืออ้วกแดงตัวนี้คือสิ่งที่โกงมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่าจากฆาตกรเดินตีธรรมดานะครับกลายเป็นฆาตกรที่เก่งอันดับต้นๆของเกมได้เลยนะพอมีอ้วกแดงเนี่ยเหมือนคนละตัวกันนะครับ ซึ่งถามว่าถ้าไม่ล้างอ้วกแดงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าไม่ล้างอ้วกแดงเนี่ยเราก็จะเหมือนโดนตีทีเดียวล้มนะครับ ก็คิดสภาพเหมือนว่าใครเคลื่อนขั้น3ตลอดเวลาแล้วนะครับ แล้วพอเป็นอย่างนี้อีกเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขามีแค่นั้นนะ บางคนบอกแค่โดนตีทีเดียวล้มเนี่ยก็เล่นไม้จุกไปสิ เพราะสุดท้ายมันก็ตัวเดินตีธรรมดา แต่ว่า The Plague patch ปัจจุบันเนี่ยมีอ้วกแดงเพิ่มมาให้ 1 บ่อนะครับตอนเริ่มเกมเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นอย่างนั้นอ่ะมันก็จะสามารถไล่พ่นอ้วกแดงนะครับ เก็บมาจากบ่อให้คนที่ไม่ล้างเนี่ยนอนให้หมดนะครับ สรุปก็คือต้องล้างอยู่ดีนะ แต่ถามว่าล้างยังไงก็สามารถกลับไปดูในคลิปสอนแก้ทาง killer ได้เลยนะครับ ก็ตัวต่อมาครับ The Oni ครับ The Oni ก็ตัวเดินตีดิบๆ 4.6 ไม่มีอะไรเลยนะครับจนกว่าจะได้ ulti นะครับ แต่พอได้ ulti เนี่ยมันก็สมกับคำว่า ulti จริงๆนะครับ สามารถเลี้ยวไปไล่ทุบได้เลยนะ กดดันเกมได้ดีมากๆเลยนะ ได้ ulti รอบนึงก็ถือว่าเหมือนพลิกเกมไปแล้วรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เล่นเก่งๆนะครับ แต่ว่าฝ่ามันจะได้ ulti เนี่ยผมว่าน่าจะโดนไปหลายเครื่องแล้วนะสำหรับเจอตี้เล่นเป็นเนี่ย เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้มันแค่ A พอนะครับ ตัวต่อมาครับสำหรับ The Trickster นะครับ ก็เป็นฆาตกรตัวใหม่ที่จะเข้ามาในภายในวันที่ 28 นะครับ ก็สำหรับ The Trickster เนี่ยคล้ายๆกระต่ายเลยนะครับ เป็นฆาตกรที่ตีไกลได้นะครับ แต่ว่าตีไกลของมันเนี่ยจะต่างกับกระต่ายนะครับ กระต่ายเป็น one hit เหมือนพวก sniper นะครับ แต่ว่าของ The Trickster เนี่ยจะเหมือนปืนกลนะครับ เพราะมันต้องปามีดให้หลายทีนะครับ ฝ่าจะเจ็บ1ขั้นนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือมีดมันเนี่ยสามารถเข้าซอกเล็กๆได้นะครับ แต่ในมือถือเนี่ยซอกเล็กๆเนี่ยมันปายากกว่าในคอมเยอะมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆผมอยากจะให้ B บวกด้วยซ้ำนะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเข้าเซิร์ฟมาเนี่ยมันจะได้ขนาดไหนนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเซิร์ฟนี้หันหน้าจอช้าด้วยนะ ก็มีปัญหาตรงนี้อีก1จุดนะครับ แต่ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับกลางๆนะครับสำหรับการปามีดของตัวนี้นะแพ้ safe zone พอๆกับกระต่ายเลยนะในส่วนของ tier B บวกนะครับตัวแรกครับ Trapper ครับ Trapper เนี่ยเป็นตัวที่ต้องมานั่ง set up นะครับมันทำให้เสียเวลามากๆเลยในส่วนของตรงนี้เนี่ยและถ้าเกิดว่าไม่เล่นกลางเองเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็แพ้นะครับแต่ถึงเล่นกลางเองแล้วเนี่ยถ้าเจอเซอร์เป็นงานเนี่ยเขาก็มาสามารถไล่ดิสในจังหวะที่ตอนจะจุกอย่างเดียวนะครับหรือว่าในส่วนของการที่แบบไม่ต้องเล่นไม้ก็ได้รีบปั่นรีบออกไปเลยก็ไหวอยู่นะครับสำหรับ Trapper เพราะสุดท้ายการไล่ล่าของมันเนี่ยมันก็แค่ตัวเดินตีธรรมดานะครับ trap มันไม่พอที่จะวางทุกจุดจุกใน map อยู่แล้วนะแต่แค่เกือบทุกจุดก็คือว่าแรงมากๆแล้วนะบางคนบอกอ้าวอย่างนี้ตอนเล่น trap มันก็ต้องโซนไม่ใช่เหรอถ้าเจอตี้เล่นเป็นเนี่ยเขาไม่ปั่นแบบทิ้งโซนแน่นอนนะไม่ปั่นแบบให้คุมโซนได้ง่ายๆแน่นอนนะเขาอาจจะมาเนียนปั่นในเครื่องที่เราโซนไว้สักเครื่องเนี่ยติดขึ้นมาเนี่ยแผนทุกอย่างของเราพังเลยนะครับ confirm ว่าแบบมีคนรอดแน่ๆนะตัวต่อมาครับไมเคิลครับไมเคิลก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนชอบนะครับด้วยการที่มันแบบดูดขั้น3แล้ววิ่งไวตีทีเดียวล้มนะครับแต่ปัญหาของมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับการดูดเนี่ยมันเสียเวลานะครับและนี่คือ rank นะครับในการกด rank เนี่ยการที่เราเสียเวลามานั่งดูดเนี่ยเท่ากับแต้ม rank เนี่ยเราก็เสียแล้วนะครับในการของเวลาเนี่ยแล้วก็ในส่วนของการเล่นจับแทงเนี่ยมันตัดคนได้ก็จริงนะแต่มันก็ตัด rank เราด้วยนะครับไม่ใช่ตัด rank ที่คนที่โดนแทงนะ rank เราก็หาย rank คนอื่นก็หายก็ถือว่าเป็นการลด rank -1ทุกคนเลยแล้วกันนะครับสำหรับสายจับแทงนะแต่ถ้าเกิดเจอตี้เล่นเป็นก็ไม่รู้จะได้จับแทงสักคนหรือเปล่านะเพราะว่าสายจับแทงเนี่ยมันเดินช้าลงไปอีกนะครับทำให้โดนวนได้ง่ายกว่าเดิมอีกนะที่ดูจะเล่นได้จริงๆเนี่ยก็เป็นในส่วนของขั้น3นานนะครับไม่ว่าจะเป็นนานเพิ่มยังไงก็ตามหรือว่าในส่วนของขั้น3ตลอดเวลาเนี่ยก็ถึงแบบจะทำให้ตัวมันเก่งจนเล่นได้ขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเดินวนไม่ได้นะครับเพราะสุดท้ายก็โดนวนได้เหมือนเดิมนะครับ tier ถัดมาครับ tier B ครับตัวแรกครับ The Legion ครับตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่หลายๆคนอวยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็ผมด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับความจริงนะครับในส่วนที่มันตีเปิดแผลฟรีได้ทีนึงก็จริงตีแบบกระจายทานาได้ก็จริงนะครับแต่การที่จะทำให้คนล้มได้เนี่ยสุดท้ายก็ต้องมานั่งเตือนตีดิบๆนะครับถ้าเจอเซอร์คนจุกเป็นเนี่ยก็เรียบร้อยครับโดนวนแต่ถ้าแบบเจอผู้เล่นแบบที่ไม่ได้กดมาด้วยกันหรือว่าผู้เล่นที่ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนะเพราะมันแบบตีฟรีทีนึงแล้วตีอีกทีก็ล้มเลยอะไรประมาณนี้นะและตัวสุดท้ายครับสำหรับ Ghostface นะครับฆาตกรที่อ่อนที่สุดในเกมทั้งแผ่นปัจจุบันและในอนาคตด้วยเช่นกันนะจนฝ่าจะแบบมี add-on เทพๆเหมือนในคอมเข้ามานะครับก็ในส่วนของความสามารถเนี่ยก็คือ stealth นะครับแล้วก็ สามารถดูดและตีทีเดียวล้มได้นะครับ ซึ่งมันก็ดูเก่งใช่ไหม แต่การ stealth ของมันเนี่ยโดนปลดแตกได้ง่ายมากๆเลยนะ แล้วพอโดนปลดแตกเสร็จปุ๊บ มันก็กลายเป็นฆาตกรเดินตี 4.6 ธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดนวนเหมือนเดิมนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Meta ใน patch ปัจจุบันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ